I got a heart, but it don't beat. I got a song that I can't sing.
สวัสดีครับ อยู่กับผมคูณนะครับ วันนี้จะมาสอนง่ายๆเลย ว่าใน1สัปดาห์ผมเล่นอะไรยังไงวันไหนบ้างนะครับ วันจันทร์เล่นอะไรวันอังคารเล่นอะไรใน7วันอะจันทร์ถึงวันอาทิตย์ผมเล่นอะไรเอางี้ดีกว่า แล้วผมเล่นวันละกี่ท่าแล้วเล่นท่าอะไรบ้าง ผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนี้ให้ละเอียด แล้วที่เหลือ ท่าไหนที่ท่านไม่เข้าใจไม่ทราบว่าเล่นยังไง นำชื่อท่านั้นที่ผมเขียนไว้น่ะไป search Google ดูก็รู้แล้วว่าเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ search เสร็จปุ๊บถ้ายังไม่รู้ก็มาเปิดช่องผมคลิปเก่าๆในวันที่ผมเล่นอกเล่นไหล่เล่นหลังที่ผมทำลงอ่ะท่านก็จะรู้ว่าผมเล่นยังไงโฟกัสยังไง วิธีง่ายคือผมจะแนะนำแค่ว่าผมวางโปรแกรมยังไง วิธีการวางโปรแกรมใน1สัปดาห์ว่าผมวางโปรแกรมยังไงบ้าง คือในโปรแกรมผมจะอธิบายว่าเล่นเวทท่าอะไรบ้างแค่นั้นเองใน7วันเนี่ยจะฝึกไปแล้วประมาณ 5-6 วันแล้วเล่นท่าอะไรบ้าง ส่วน cardio นะผมจะ cardio สัปดาห์ละ2ครั้ง อันนี้ผมจะไม่ได้บอกลงในโปรแกรมคือ cardio เล่นท้องเล่นประมาณ2ครั้งต่อสัปดาห์จะเล่นวันไหนก็ได้ ในจันทร์ถึงเสาร์นะ ส่วนโปรแกรมที่จะวาง ไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นเลยว่าวันจันทร์ทุกสัปดาห์ท่านเคยเล่นขาแล้วท่านจะเล่นขาแต่วันจันทร์บางทีบางสัปดาห์ผมแบบเฮ้ยวันจันทร์วันนี้ยังไม่พร้อมเหนื่อยอ่ะไปเล่นขาวันพุธดีกว่า แต่คือใน1สัปดาห์นั้นอ่ะประเด็นสำคัญคือเก็บให้ครบทุกมัดกล้ามเนื้อพยายามเก็บให้ครบเช่นเล่นอกไปแล้วเล่นไหล่ไปแล้วเล่นหลังไปแล้วเฮ้ย เล่นอะไรยังไม่เล่น แขนยังไม่เล่นก็เก็บแขนเห็นไหมเก็บให้มันครบใน7วันแค่เก็บให้มันครบจะเรียงวันไหนไว้ก่อนไม่สำคัญเลยเก็บให้ครบ นะครับเดี๋ยวไปดูโปรแกรมที่จะสอนดังต่อไปนี้ครับที่จะไปดูรายละเอียดโปรแกรมของผมในคลิปต่อไปนี้ที่ผมจะเปิดไปให้ท่านดูนะครับในหน้ากระดาษที่ผมเขียนลงผมจะไม่ได้พิมพ์ลงนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปเป็นโค้ชที่กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ม.ราชภัฏอุบลเป็นเจ้าภาพผมไปเป็นโค้ชพรุ่งนี้ต้องบินเช้าแล้วก็ วันนี้จะทำคลิปลงให้ทุกท่านได้ดูนะยังอยากทำให้ทุกท่านดูยังอยากสอนอยู่ยังอยากอธิบายแต่ว่าเวลาน้อยมากวันนี้ก็ไปงานเลี้ยงที่สมาคมเพาะกายและฟิตเนสประเทศไทยไปจัดงานเลี้ยงงานปีใหม่เจอพี่ๆทีมชาติเยอะมากแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจวันนี้ถ่ายรูปกับทีมชาติหลายท่านเลยก็คือไอดอลผมจะให้ดูรูปว่าเฮ้ยผมเจอใครบ้างผมเจอไอดอลคนไหนแล้วเราก็ไปเข้าเรื่องโปรแกรมที่ผมจะสอนนะแล้วก็จะสอนให้ละเอียดให้ทุกท่านนำไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้ได้จริง จะได้เกิดผลดีต่อชีวิตการออกกำลังกายของท่านนะครับผม เต็มที่กับทุกคนที่เข้ามาดูรายการผมอยากให้ทุกคนมีหุ่นดีจริงๆ นะครับเดี๋ยวไปสู้ด้วยกันไปลุยด้วยกันนะ โอเคครับ ก็มาถึงคนแรกนะครับอาจารย์ชำนาญแสนดีนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ขวามือของผมนะครับ อาจารย์แก้วนะครับ แชมป์เอเชียคนแรกครับ แล้วก็พี่ก๊อฟสหรัฐนะครับ ก็เป็นแชมป์โลกคนล่าสุดครับ แล้วก็เป็นแชมป์มิสเตอร์ไทยแลนด์นะครับ แล้วก็อาร์มอภิชัยนะครับ รุ่นเดียวผมนะครับ อาร์มนี่เป็นไอดอลผมเลยครับ เป็นมนุษย์ยักษ์นะครับ ก็เป็นแชมป์โลกเยาวชน แล้วก็เป็นแชมป์โลกประชาชนแล้วครับ แล้วก็พี่ขุนตาลนะครับ แชมป์โลกเพาะกายรุ่น 75 กิโลครับ แล้วก็ 80 กิโลนะครับ แล้วก็พี่สมนึกนะครับทีมชาติไทยนะครับ รุ่นแอดนะครับ ไอดอลของผม และน้องๆในรูปต่อไปนี้คือน้องๆที่ผมต้องเดินทางไปดูแลนะครับ เพราะว่าผมต้องไปทำหน้าที่โค้ชพรุ่งนี้ที่ม.ราชภัฏอุบลนะครับ เลยต้องนอนเร็วเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยครับ นี่นะครับสำหรับวันที่ผมจะเล่นนะครับ โปรแกรมใน 1 สัปดาห์จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ มีอยู่ 7 วัน วันจันทร์ผมจะชอบเปิดด้วยขานะครับ ผมจะเล่น 5 ท่าประมาณนี้ squat ท่าแรก 12 ครั้ง 4 เซต พักระหว่างเซต 1 นาที พักระหว่างท่าก็ 1 นาที สมมติมี 4 เซต เล่นเสร็จเซตแรกจะไปเซต 2 ก็พัก 1 นาที 1 นาทีปุ๊บก็ไปเซต 2 ต่อ เสร็จปุ๊บ ครบ 4 เซตปุ๊บก็มา leg press ต่อ leg press ต่อ 12 ครั้ง 4 เซต แล้วก็มา leg extension 12 ครั้ง 4 เซต แล้วก็มา sumo squat 12 ครั้ง 4 เซต แล้วก็มา walk lunge 12 ครั้ง 4 เซต ใจความสำคัญคืออย่าพักนาน เล่นแล้วอย่าพักนานนะครับ แล้วก็วันอังคาร chest day ลืมบอกไป วันจันทร์อก squat นะครับ ก็คือเล่นขานั่นแหละ ขารวม leg press ก็คือไอ้ตัวที่เรานั่งแล้วถีบออกไป leg extension ก็คือไอ้ท่าที่เราเล่นขานั่งลงกับเบาะแล้วนั่งเตะขาน่ะ ไอ้ท่าพวกนี้ผมจะไม่บอกให้ละเอียด เพราะว่าอยากให้ท่านใช้ความรู้ความสามารถท่านบ้าง เอาไอ้ keyword พวกนี้เอาคำที่ผมเขียนลงไปเนี่ย เอาไป search ใน Google ดูก็ได้ มันก็จะมีท่าบอกอยู่ ว่าเล่นยังไง แล้วก็ดูในคลิปต่างๆ ที่ผมสอนไว้ก็มีบอก วันอังคารเล่นอก chest day ก็อกบน incline แล้วก็ bench press ก็คืออกกลาง 12 ครั้ง 4 เซตปุ๊บท่าแรก ท่า 2 อกกลางมา 12 ครั้ง 4 เซต ท่า 3 มา decline chest press อกล่าง 12 ครั้ง 4 เซต ท่า 4 มา machine fly อกกลางใช้เครื่องเล่น machine เล่นอกกลาง ท่าที่ 5 cable chest up ใช้เชือกดึงขึ้นอกบน fly ขึ้นไปข้างบนให้มันโดนอกบน โฟกัสเอา ท่าที่ 6 cable cross over ก็คืออกล่างนะ วันพุธ วันพุธ back day เหมือนกัน เนี่ยดู keyword พวกนี้ไว้ดีๆ pull up ท่าแรก ท่าที่ 2 one arm ท่าที่ 3 lat pull down ท่าที่ 4 T-bar row ท่าที่ 5 barbell row ท่าที่ 6 cable mid row วันพฤหัสก็ไหล่ shoulder day delt day dumbbell shoulder press side raise dumbbell shoulder press ก็ไหล่ที่ผลักขึ้นข้างบนนั่งติดกับเบาะผลักทั้งดัมเบลสองข้างผลักขึ้น ท่า2 side raise ก็ไหล่ข้าง ยกเหมือนกางปีกขึ้นลงขึ้นลงดัมเบลลงมาที่หน้าขาแล้วกางปีกขึ้น 12 ครั้ง 4 เซตหมดเลย ท่าที่ 3 front raise ไหล่หน้ายกขึ้นยกลง ท่าที่ 4 reverse fly จะใช้ machine เล่นหรือดัมเบลเล่นก็ได้ ท่าที่ 5 dumbbell shrug ก็เป็นสะพานคอเนี่ยคือวันที่เล่นไหล่ ต่อไปวันศุกร์ arms day dumbbell bicep curl เล่นดัมเบลท่าแรก ท่าที่ 2 เล่น barbell curl ก็ใช้เปลี่ยนเป็นบาร์แค่นั้น ท่าที่ 3 hammer curl ก็จับมุม hammer อ่ะก็ไปเปิด Google ดูศัพท์เนี่ย เขียนชัดไหม ท่าที่ 4 one arm overhead extension ท่าที่ 5 dumbbell kickback ท่าที่ 6 cable push down 6 ท่านะเห็นไหมวันเสาร์หลังขา hamstring low back ผมก็เล่น deadlift 4 เซตปกติแล้วก็มาเล่น lying leg curl 4 เซตมาเล่น cable kickback เอ้ย leg ใช่ leg cable kickback ก็คือถีบขาไปข้างหลัง เอาเท้าเหยียบที่เคเบิลก็จะเล่นยากหน่อยท่าที่ 3 ใครเล่นไม่ได้ก็เล่น lying leg คือท่า 2 ไปก่อน ท่าที่ 4 เคเบิลไอ้ calf ไอ้ผู้ผิดท่าที่ 4 calf raise ก็คือเล่นน่องขย่งปลายเท้าขึ้นลงขึ้นลงนั่นแหละ แล้วท่าที่ 5 ผมจะเล่น six pack ประมาณ 3 ท่า เลือกเอาท่าไหนก็ได้ เล่น six pack นี่เล่น 20 ถึง 25 ครั้ง นับเป็น 1 เซตเล่นประมาณท่าละ 3 เซตพอละ แล้ววันอาทิตย์ก็ rest day แปลว่าอะไร พักไงครับ rest day พักไม่ต้องเล่น weight ไม่ต้อง cardio ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องจับอะไรเลย ไม่ต้องเข้ายิม ไปกินเต็มที่อยากกินอะไรก็กินวันพักก็คือกินเต็มที่ อยากกินน้ำหวานกินไปเลย จันทร์ถึงศุกร์ท่านฝึกมาเต็มที่แล้ว เห็นไหมนี่ให้ดูโปรแกรมชัดๆ นี่นะ เห็นไหมชัดไหมเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ด้วยโอเคนะ
ก็สามารถดูท่าฝึกชื่อภาษาอังกฤษตามนี้ครับ ถ้าไม่เข้าใจไหนก็ไป search Google ดูนะครับสำหรับวันนี้Khoon Muscle Man ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ